กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้น วันนี้นะฮะก็มีข่าวมารายงานทุกๆท่านประมาณหนึ่งนะครับยังไงวันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะข่าวแรกครับซามูลโจถูกปล่อยตัวจาก WWE ในช่วงนี้นะครับ WWE เนี่ยไล่ทีมงานจาก NXT ยุคดำทองเกือบทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะพวกตัวหลักเนี่ย WWE ไล่ออกจนเกลี้ยงเลยครับเรียกได้ว่านอกจาก rebrand แล้วเนี่ยทีมงานเก่าๆก็แทบไม่เหลือเลยนะครับรวมทั้งซามูลโจแล้วก็วิลเลียมลีเกิลด้วยเช่นเดียวกัน หลังจากที่ถูกปล่อยตัวนะครับซามูลโจก็อัปเดตถึงอนาคตของเขาใน Twitter ซามูลโจบอกว่า ยินดีมากๆที่ได้ทำงานร่วมกับนักมวยปล้ำหน้าใหม่และคนที่เต็มไปด้วยความสามารถผมมีความสุขมากในการทำงานตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาอย่างเดียวที่ผมรู้สึกเสียใจนั่นคือการที่ผมโดนคัดออกจากการเฝ้ามองการเติบโตและประสบความสำเร็จของพวกเขา ผมตื่นเต้นมากสำหรับอนาคตของพวกเขาและของตัวผมเอง ส่วนในด้านของวิลเลียมลีเกิลนะครับก็มีนักมวยปล้ำหลากหลายคนนะครับออกมาทวิตถึงเจ้าตัวว่าเป็นคนที่ช่วยให้วงการมวยปล้ำเนี่ยดีขึ้นนะครับและให้โอกาสนักมวยปล้ำอินดี้หลายๆคนซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็เสียใจมากกับการถูกไล่ออกของวิลเลียมลีเกิลนะครับแต่ว่าตัวของวิลเลียมลีเกิลเนี่ยยังไม่ได้อัปเดตอะไรมาเป็นจริงเป็นจังนะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคน aew ครับเปิดตัวบนช่องใหม่ได้อย่างงดงาม ตอนนี้นะครับ aew เนี่ยเปิดตัวครั้งแรกบนช่องใหม่อย่าง TBS Premier นะครับซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากทั้งในด้านของโชว์นะครับแล้วก็การเปิดตอนใหม่ที่มีคนดูมากถึง 1,010,000 คนนะฮะถือว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยโทนี่คานเจ้าของ aew นะฮะก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน โทนี่คานบอกว่ายินดีด้วยกับทีมงานและนักมวยปล้ำที่พยายามทำงานอย่างหนักและทำให้มาตรฐานของมวยปล้ำเนี่ยสูงขึ้นไปอีกการทำงานของทุกคนช่วยให้เรามาถึงจุดนี้ได้และรวมทั้งแฟนๆทุกคนด้วยเช่นกัน ก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวกับช่องใหม่ได้อย่างดีเยี่ยมนะครับสำหรับ aew ข่าวต่อมาครับทุกคนเลฟินิกครับอัปเดตอาการบาดเจ็บ ในการปล้ำศึก aew Dynamite ตอนล่าสุดนะครับเรฟินิกเนี่ยได้รับบาดเจ็บจนต้องส่งเข้าโรงพยาบาลซึ่งหลายคนก็มองว่าเขาเนี่ยแขนหักระหว่างปล้ำนะครับหลังจากที่โดนลูชาซอรัส chokeslam จากขอบเวทีครับอัดใส่โต๊ะด้านล่างตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวออกมาอัปเดตอาการของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรฟินิกบอกว่า มันไม่ใช่ความผิดของใครเลย มวยปล้ำมันมาพร้อมกับความเสี่ยงเสมอ วันนี้ผมบอกได้ว่าผมรู้สึกดีขึ้นและขอบคุณพระเจ้า อาการของผมอยู่ในเคสที่ค่อนข้างดี เพราะมันไม่มีกระดูกใดๆหักเลย ผมยังคงต้องไปหาหมออย่างต่อเนื่องและเรียนรู้วิธีการรักษา ขอบคุณทุกคนมากและยินดีด้วยกับแชมป์คู่ใหม่ ขอให้สนุกกับการป้องกันแชมป์ เพราะผมจะกลับมาอย่างเร็วที่สุด และแชมป์เส้นนั้นควรจะอยู่กับลูชาบราเธอร์ ขอบคุณทุกคนมาก ผมรักคุณ สรุปอาการของเรย์ ฟีนิกซ์ในตอนนี้นะครับ ก็คือเจ้าตัวเนี่ยศอกหลุด การรักษาตัวเนี่ยจึงไม่น่านานเท่ากับกระดูกหักนะครับ อาจจะอยู่ที่ประมาณ 8 เดือนถึง 1 ปี แต่ก็ต้องดูว่าเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยได้รับผลกระทบขนาดไหนนะครับ เจ้าตัวอาจจะต้องได้รับการตรวจสอบต่อไป ก็ขอให้หายไวๆนะครับ ข่าวต่อมาครับทุกคน WWE จะกลับสู่ซาอุดิอาระเบียในเดือนหน้า WWE นะครับจะกลับไปจัดอีเวนท์ที่ซาอุดิอาระเบียในวันที่ 19 กุมภาพันธ์นะฮะ แต่ว่ายังไม่มีรายงานว่าจะใช้ชื่อศึกว่าอะไร โดยในปีนี้เนี่ย WWE จะกลับไปจัดงานที่ซาอุดิอาระเบียถึง 2 ครั้งนะครับ นั่นก็คือช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แล้วก็ช่วงเดือนตุลาคม ข่าวต่อมาครับทุกคน โรมันเรนครับจะกลับสู่ SmackDown WWE Universal Champion โรมันเรนนะครับได้รับการรักษาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้รับอนุญาตจากแพทย์นะครับว่าให้กลับมาปรากฏตัวได้อีกครั้ง โดยใน Raw เนี่ยบล็อกเลสเนอร์ก็บอกว่าเขาจะไปเผชิญหน้ากับโรมันเรนใน SmackDown ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ตามตารางเก่าแล้วเนี่ยโรมันเรนจะต้องป้องกันแชมป์กับบล็อกเลสเนอร์ในศึก Day 1นะครับ แต่โรมันเรนครับมีผลตรวจโควิดเป็นบวกทำให้บล็อกเลสเนอร์เนี่ยจะต้องเข้าร่วมชิงแชมป์ WWE Champion แทน หลายๆคนนะครับยังเชื่อว่าแผนการของบล็อกเลสเนอร์เจอกับโรมันเรนเนี่ยอาจจะยาวไปถึง WrestleMania 38 ก็เป็นไปได้นะครับ ข่าวต่อมาครับแจ็คแอตลาสได้รับบาดเจ็บในแมตช์ที่ 2 ใน aew ครับ แจ็คแอตลาสอดีตนักมวยปล้ำจาก NXT ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ากับ aew ไปเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเขาได้เปิดตัวและเอาชนะได้อย่างสวยงามใน aew Dark และในแมตช์ที่ 2 ครับเป็นการปล้ำออกทีวีครั้งแรกในรายการ aew Rampage นะครับเขาจะต้องสู้กับอดัมโค แต่ว่าในระหว่างแมตช์ครับแจ็คแอตลาสเนี่ยได้รับบาดเจ็บที่เข่าจนไม่สามารถลุกขึ้นมาได้ เพื่อรับท่า Panama Sunrise เพื่อจบแมตช์ฮะคาดว่าอาการบาดเจ็บนี้เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นจากการถูกเตะใส่หัวเข่า ทีมงานบอกว่าแจ็คแอตลาสเนี่ยอาจจะต้องได้รับการ MRI เพื่อดูว่าอาการของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับและถ้าโชคดีเขาอาจจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บที่แย่นัก เนื่องจาก aew Rampage กับ aew Dynamite เนี่ยจัดวันเดียวกันนะครับทำให้ในโชว์วันนั้นเนี่ยมีนักมวยปล้ำได้รับบาดเจ็บถึง 2 คน นั่นก็คือเรย์ ฟีนิกซ์ครับแล้วก็แจ็คแอตลาส ข่าวต่อมาครับทุกคนเควินโอเว่นเสี่ยงที่จะติดโควิดครับเควินโอเว่นมีความเสี่ยงที่จะติดโควิดอย่างมากนะฮะเนื่องจากภรรยาของเขาเนี่ยมีผลตรวจโควิดเป็นบวกและลูกๆของพวกเขาเนี่ยก็กำลังแสดงอาการภรรยาของเควินโอเว่นนะครับทวีตไว้ว่าโควิดเนี่ยเข้ามาในบ้านของพวกเราแล้วฉันได้รับการตรวจและผลก็เป็นบวกโอเว่นเองก็เริ่มที่จะมีอาการแล้วเช่นเดียวกันทุกๆคนได้โปรดไป boost วัคซีนฉันกำลังมีอาการอย่างหนักและมันไม่สนุกเลยฉันรู้จักหลายๆคนที่เข้ารับการ boost วัคซีนและพวกเขาไม่มีอาการใดๆแม้จะติดโควิดก็ตาม เควินโอเว่นนะครับคือคนที่เรียกร้องให้แฟนๆเนี่ยระวังตัวและเข้ารับการฉีดวัคซีนมาโดยตลอดนะฮะมีรายงานว่าเควินโอเว่นเนี่ยเข้าไปคุยกับวินแม็กแมนในเรื่องของการไม่ใส่หน้ากากระหว่างอัดเทปของ WWE นะครับในช่วงหน้าร้อนปี 2020 จนทำให้มีการเปลี่ยนนโยบายของบริษัทเลยทีเดียวนะฮะอีกทั้งเควินโอเว่นครับยังไม่เข้าร่วมการอัดเทปเนื่องจากกังวลในสถานการณ์ของโควิด ข่าวต่อมาครับทุกคน The Young Bucks ครับติดโควิดมีรายงานว่าแมตต์แจ็กสันเนี่ยมีผลตรวจโควิดเป็นบวกนะครับเมื่อไม่นานมานี้ทำให้ The Young Bucks เนี่ยไม่ได้เข้าร่วมการเปิดตัวของ aew TBS นะฮะ และตอนนี้เนี่ยมีรายงานว่าเพื่อนร่วมก๊วนอย่างแบรดอนคาร์เตอร์ก็ติดโควิดเช่นเดียวกันนะฮะ และเนื่องจากนิกแจ็กสันเองเนี่ยก็เป็นอีกคนที่อยู่ใกล้ชิดกับพวกเขาดังนั้นเนี่ยนิกแจ็กสันก็ต้องกักตัวด้วยเช่นเดียวกันครับและก็จะไม่กลับมาปรากฏตัวจนกว่าพวกเขาจะได้รับการรักษาและแน่ใจว่าไม่ติดโควิด ทั้งนี้นะครับนิกแจ็กสันเนี่ยเคยติดโควิดมาแล้วรอบนึงในช่วงเดือนกันยายนปี 2020 ซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยมีอาการแย่ลงเกือบ 3 เดือนเลยทีเดียวนะครับก็ขอให้ทั้ง 3 คนเนี่ยไม่เป็นอะไรมากและหายจากโควิดไวๆข่าวสุดท้ายครับทุกคนเซเวียวูดครับอยากให้ New Day เนี่ย turn heel เซเวียวูดนะครับถูกถามเรื่องความเป็นไปได้ที่ The New Day จะ turn heel นะฮะและตัวเขาเองเนี่ยก็อยากจะกลายเป็นตัวร้ายของสมาคมด้วยหรือไม่ เซเวียวูดบอกว่า แน่นอนเป็นอย่างมาก ผมคือคนที่เลวร้าย คือมันแค่สนุกดีเวลาที่เราตะโกนใส่หน้าเด็กๆเพราะว่าพวกเราเคยเป็นตัวโกงมาก่อนทีมงานมักจะเห็นเด็กๆหลายๆคนเนี่ยโมโหแล้วก็รังเกียจพวกเรามันสนุกดีที่ได้แกล้งพวกเขา บอกตรงๆว่าพวกเราเนี่ยอยากเป็นตัวโกงมากกว่าพวกเราอยากกลับสู่ช่วงเวลานั้นอีกครั้งพวกเราอยากจะเป็นตัวโกงเพราะมันสนุกกว่าเยอะเลย ผมรู้สึกว่าถ้าพวกเรากลายเป็นตัวโกงเนี่ยพวกเราจะเป็นธรรมชาติมากกว่านี้แต่น่าเสียดายที่ในตอนนี้ตำแหน่งที่พวกเราอยู่เนี่ยมันได้รับการตอบรับที่ดีมากๆเพราะฉะนั้นผมไม่เห็นว่าการกลายเป็นตัวร้ายเนี่ยจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้แต่ใครจะรู้ไม่แน่มันอาจจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ก็เป็นไปได้พวกเราอยากให้มันเกิดขึ้นมากแต่คนดูก็ยังส่งเสียงเชียร์พวกเราอยู่ในทุกๆสัปดาห์เพราะว่าพวกเขาเนี่ยชอบแพนเค้กมากๆยังไงล่ะ สำหรับวันนี้นะฮะก็มีข่าวมารายงานทุกท่านประมาณนี้มากน้อยยังไงขออภัยไว้ณที่นี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างแล้วยังไงเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ